สวัสดีครับวันนี้ Whereis Sara นะครับในช่วงสาระ Snapshot เราจะพาไปถ่ายรูปประมาณนี้ จะเดินทางไปถ่ายที่ไหนแล้วไปยังไงเนี่ยไปติดตามชมกันครับ แล้วที่ที่เราจะไปวันนี้นะครับผมก็คือ หาดนุ้ยนะฮะ เราจอดรถเสร็จแล้ว เราก็ต้องนั่งรถเข้าไปช่วงนี้เป็นช่วงแบบ โควิดนะครับ ที่นี่เข้าไปแบบถูกมากเมื่อก่อนนี้จะแพงกว่านี้นะ เข้าไปสองร้อยบาทต่อคนนะครับแล้วก็นั่งรถเข้าไป ช่วงนี้รู้สึก Whereissara นี่จะ นั่งรถบ่อยนะเนี่ยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปชม วิวในมุมนี้กัน เฮ้ยกระเป๋าผมไปไหนวะ อยู่ในรถ
ล็อกรถหรือยังอ่ะ
ล็อกแล้วล็อกยังวะ
ไอ้มันโอ้โห หมาน้อยไม่หลบด้วยนะหมาน้อยเนี่ย ไอ้หลบเร็ว หลบเร็ว นี่หมาน้อยไม่ยอมหลบอ่ะเนี่ย
อ้าวตอนนี้นะครับเราก็มาถึง นุ้ยบีชแล้วนะครับแล้วก็เราจะดูพระอาทิตย์ตกที่นี่และถ่ายรูปนะครับแล้วก็มีภูเก็ตสวิงตรงนี้เลยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ นี่ตอนแรกว่า เขาบอกว่าเข้าที่นี่มาเนี่ยเข้ายากนะ ไม่คิดว่าจะยากขนาดนี้เอวเคล็ดเลยอะ ก็มีมุมถ่ายรูปอีกมากมายเลยทีนี้เนี่ย ตอนนี้ควรจะมาเลยนะเพราะว่า แบบนักท่องเที่ยวมาเข้ามาไม่ได้คนก็จะน้อย นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มถ่ายรูปในมุมต่างๆของที่นี่กันเลยแล้วกันนะครับ ไป นี่ครับตอนนี้เราจะเริ่มถ่ายแล้วนะครับผม เดี๋ยวคุณลุงเขาก็จะ ตอนนี้ยังแบบ step ธรรมดาอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันนะเราถ่ายแบบ นะครับเราก็ ถ่ายรูปแบบซึ่งซึ่งมุมนี้มันเป็นมุมย้อนแสงนะครับ ก็ อาจจะไม่ได้ได้เป็นภาพแบบแนว silhouette นิดนึงนะครับถ้าใช้ไม่กล้าพอก็จะได้แป๊บเดียว <laughs> นะครับนี่ก็จะได้มุมสวยๆแบบนี้เลยถ้าคุณมาช่วงพระอาทิตย์ตกก็จะได้มุมแบบพระอาทิตย์ตกนะครับแต่ว่า ภาพก็อาจจะแนวแบบย้อนแสงหน่อยนะครับใครติดแฟลชมาด้วยก็อาจจะได้ใช้แฟลชก็ได้นะครับ หรือถ้าใคร ไม่อยากได้แสงย้อนแสงแบบนี้อาจจะมาช่วงเช้าช่วงเที่ยงนะครับก็จะได้มุมอีกภาพอีกแบบหนึ่งอันนั้นก็ลองมาดูแต่วันนี้ก็ผมอยากได้แบบเป็นแนว silhouette โอ้นี่
ไป หลังพิงเชือกลูกหลังพิงเชือกอ่าพิงเชือกไว้พิงเชือก อ่า อีกนิดเดียว พิงเชือกไว้เลย พอแล้ว อ่าพิงเชือกไว้ลูกพิงเชือกไว้เอออ่าไม่ต้องกลัว กล้องจับอยู่
โอ้ปล่อยมือด้วย
จับอยู่อ่าได้แล้วลูก
อ่า เราถ่ายมุมนี้ แล้วก็อีกมุมนึงเนี่ยครับจากเราถ่ายมาหลายๆจุดแล้วนะครับก็มาจุดที่แบบริมชายหาดก็มาถ่ายโขดหินที่เป็นแพะนี่นะครับ ก็เป็นช่วงพระอาทิตย์ตกก็แบบสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายกัน ครับสำหรับมุมนี้นะครับก็เป็นหาดนุ้ยนะครับอยู่ที่ภูเก็ตนะครับซึ่งเป็นหาดที่แบบ เขาเป็นหาดลึกลับนะครับมันก็ลึกลับกับบางคนบางคนอาจจะไม่ลึกลับแต่บางคนก็รู้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยมุมนี้ถ้าใครอยากมาถ่ายรูปนะครับก็ชวน แฟนๆชวนสาวๆมาถ่ายรูปนะครับแบบ portrait เก็บไว้แบบมุมสวยๆแล้วแต่จะชอบเลยว่าจะชอบแบบมุม พระอาทิตย์ตกหรือว่าช่วงแบบช่วงเช้าก็ลองเลือกดูนะครับผมอันนั้นงานมุมนี้เนี่ยฝากไว้ครับสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปในมุมนี้นะครับผมใครมาภูเก็ตอ่ะตอนนี้มาเที่ยวประเทศไทยก็มาถ่ายรูปกันนะครับผม และสำหรับใครที่มีคำแนะนำก็คอมเมนต์มาบอกด้านล่างที่คอมเมนต์ด้านล่างหรือเพจ Facebook ก็ได้นะครับผมและอย่าลืมช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับผมเวลามีคลิปถ่ายรูปแบบนี้จะได้ไม่พลาดนะครับผมแล้ว Whereissara ในช่วงสาระ Snapshot เนี่ยในคลิปหน้าจะไปถ่ายรูปที่ไหนก็ติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปฟินกับพระอาทิตย์ตกดินก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ